ตีของร้องเปล่าจ้า ทำดีได้ดีนิวส์ ช่วงนี้สนับสนุนโดย
มูลนิธิธรรมดีได้ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงทำดีได้ดีนิวส์ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ ก็อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าเห็นแค่พี่ตาลกับนิวนะคะ เพราะว่าน้องแนนไม่อยู่ค่ะท่านผู้ชมน้องแนนเนี่ยต้องไปเฝ้ายายเนาะค่ะเพราะว่ายายเนี่ยผ่าตัดหัวเข่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องขอถือโอกาสลาแทนน้องแนนด้วยเนาะแต่ถึงว่าจะมีแค่2คนนะคะท่านผู้ชมก็สนุกได้ค่ะเนาะ
เฝ้ายาย แม่น แต่ก็ม่วนได้
ใช่ ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม SD Avenue ค่ะที่กรุงเทพมหานครนะคะ ทางมูลนิธิธรรมดีได้ดีของเรานะคะ ก็ได้มีโอกาสมาเซ็นสัญญา MOU ค่ะ คือทำสัญญาร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
นำโดยผอ.พนม สรศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ
วันนี้เป็นวันดีวันที่มีมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พินทุนะครับ ร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิธรรมดีได้ดีนะครับ มาทำ MOU มาทำข้อตกลงร่วมกันกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ค่ะ
และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทั่วประเทศครับเราจะไปถ่ายทำบันทึกเทปถ่ายทำสาระคดีต่างๆนะครับ
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาตามจังหวัดต่างๆ ตามวัดต่างๆครับ
ก็มองว่ารายการนี้เป็นรายการที่เราเผยแผ่ออกไปสู่สังคมเด็กเยาวชน
มีกิจกรรมต่างๆเข้าวัด เพื่อทำดีเนี่ย ผมรับรองได้ว่าคนไทยเราจะมีจิตใจงดงาม จะไม่มีปัญหาใดๆในสังคม
มีความยินดีและก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่มีโครงการที่พระอาจารย์ได้นำเสนอดีมากกราบขอบคุณพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ค่ะ
เพราะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยากให้มีกำลังใจจากพวกเราชาวพุทธของเราเหลือน้อยก็จริงอยู่ก็ต้องการกำลังใจที่ไปช่วยนะครับ
ไม่ต้องกลัวนะส่วนเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยพวกเราทำดีได้ดี Easy Life เนี่ยไปเติมกำลังใจให้แน่นอน
ครับอยากจะเติมกำลังใจตรงนั้นครับขอบคุณมาก
ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองทุกๆท่านที่มาประชุมให้มีความสุขทั้งกายและใจให้ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ด้วยความรักโลภโกรธหลงให้ทุกท่านไปสู่พระนิพพานในอนาคตอันใกล้นี้เถิด
มื้อนี้นะน้องนิวเราก็ได้เป็นเกียรติอีกแล้วนะที่ได้มาร่วมงานเซ็นสัญญา MOU โอ้รู้สึกเป็นเกียรติอะไรแล้วก็เหมือนกับว่ามูลนิธิธรรมดีของพวกเขาเนี่ย ก้าวขึ้นอีกขั้นนึงแล้ว ก็คือว่าได้เผยแพร่ไปทั่วประเทศไทยเลย
ก็ดีใจนะคะที่เห็น ผู้นำนะคะทั้ง 77 จังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของพระพุทธศาสนาขนาดนี้นะคะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะสาธุค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำค่ะ